เริ่มลำเลียงไข่นะครับ ไข่นี้กำลังจะออกมาแล้วครับกำลังจะออกมา นี่ครับเริ่มเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนออกมาแล้วอุ๊ชิตับ Channel วันนี้มาแอบส่อง นี่ครับ หอยเชอรี่มันออกไข่ครับ นี่มันออกกลางคืนนี่ครับ3ตัวครับนี่ครับ4ตัวพี่น้องนี่เอาให้ดูนี่ นี่ครับมันกำลังออกไข่นะครับ นี่ หอยเชอรี่มันจะออกไข่กลางคืนนะครับ กลางวันมันไม่ออกไข่กลางวันมันจะอยู่ในน้ำ นี่ครับมาดูวิธีการเขา เกาะ กิ่งไม้ออกไข่นี่ครับ พี่น้องหาชมยากนะครับ นี่ เอามาดูฝั่งนี้ด้วยนี่วันนี้2ตัว นี่ครับ นี่ปีนมาออกไข่เลยครับนี่ หอยเชอรี่ธรรมชาตินะครับ โอ้โหดูครับพี่น้อง ดูตัวบนครับ ดูตัวบน พี่น้อง อีกตัวก็ฝั่งนี้ครับ อีกตัวนี้ครับฝั่งนี้ครับนี่ครับพี่น้องนี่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  โอ้ ดูครับออกไข่เต็มเลยครับหอยเชอรี่ครับ โอ้โหผมว่าน่าจะเลี้ยงง่ายครับหอยเชอรี่เนี่ย ส่วนหอยขมเนี่ยที่ผมเลี้ยงยังไม่ทราบผลครับต้องรอดูครับเพราะว่า วิธีการ ออกลูกของหอยขมเนี่ยมันจะออกลงน้ำครับเป็นออกเป็นตัวครับไม่ไข่เหมือนหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่จะไข่ครับพี่น้อง อ่ะมาดูครับ อันนี้ก็จับคู่กันครับนี่ครับ ดูครับกำลังจับคู่ นี่ครับจับคู่กันนี่ ผสมพันธุ์กันก็จับคู่ครับหอยเชอรี่ หอยขมก็จะเกาะขอบขอบเนี่ยผมเลี้ยงคู่กันครับพี่น้องไม่รู้ว่าจะ นี่พี่น้อง ดูวิธีการออกไข่เขานี่ครับ นั่นเห็นไข่อยู่ในท้องครับไม่รู้ว่ามันเคลื่อน เริ่มออกมาแล้วพี่น้องเริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้วนะ นี่นะเริ่มออกมาแล้วครับเริ่มออกมาแล้ว เริ่มดันมาแล้วนะเริ่มดันมาแล้วพี่น้องเริ่มดันมาแล้วนะครับ โอ้คลิปนี้หาชมยากนะครับพี่น้องนี่โอ้ย ช็อตเด็ดครับนี่ครับโอ้ยเริ่มดันเริ่มดันมาแล้วครับ ดันมาอีกแล้วกำลังคลอดมาอีกแล้วกำลังคลอดมา โอ้พี่น้องครับดูครับ เสียดายมือผมไม่ค่อยนิ่งครับนี่ครับเอาเริ่มดันมาแล้วเริ่มดันแล้ว ดันออกมาแล้วดันออกมาแล้วพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ หาชมยากครับพี่น้อง โอ้นี่ครับอันนี้ก็ นี่ครับ นี่1รัง2รัง นี่ครับ3รังนี่ครับ4รังกับรังนี้ครับ นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวจะดู ส่วนนี้มองไม่เห็นครับ ส่วนตัวนี้มองไม่เห็น น่าจะออกไข่เหมือนกันนะพี่น้อง มาดูวิธีการออกไข่ของเขาครับ นี่ครับ อันนี้ก็พามาชมของแปลกๆหาชมยากครับ หอยเชอรี่ ออกไข่เห็นเรียกว่าออกไข่หรือคลอดไข่นะครับ ดูครับ พอเขาออกมาเขาก็จะเรียง แปะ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 เป็นก้อนแบบนี้ครับรอที่จะฟักตัวออกมา นี่ครับพี่น้องดูวิธีการของเขา นี่ครับเริ่มเคลื่อนออกมาแล้วครับ เริ่มลำเลียงไข่นะครับ ไข่นี้กำลังจะออกมาแล้วครับกำลังจะออกมา นี่ครับเริ่มเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วนุ่งหูออกมาแล้วพี่น้องเห็นไหม นี่ออกมาอีกแล้วครับ ออกมาอีกแล้วครับโอ้โห ออกมาเยอะมากครับชุดนี้ครับออกมาอีกแล้วครับ ครับพี่น้องนี่หาชมยากครับ นี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ หาชมยากจริงๆครับ นี่ครับเป็นบ่ออุ๊ชิตับเองครับหัดเลี้ยงครับหัดเลี้ยง หอยเชอรี่ผสมกับหอย หอยเชอรี่ผสมกับหอยขมนี่ครับ นี่ครับเป็นบ่อปลาดุกเก่าของผมนี่เองครับ นี่โอ้โห ตอนนี้ก็ จับคู่กันผมเอามาปล่อย จำนวนไม่เยอะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะรู้ผลว่า จะประสบความสำเร็จไหมอันนี้ก็ทดลองดูครับถ้ามันประสบความสำเร็จก็ จะ พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆครับอาจจะเพิ่มบ่อ ขึ้นนี่ครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนกับคลิป นี่ครับหอยเชอรี่กำลังออกไข่นี่ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ